ภาพคาหนังคาเขาของสภาพการโดยสารที่ไร้ความปลอดภัยของผู้โดยสารรายนี้ ได้ถูกทีมงานเก็บบันทึกได้ระหว่างลงพื้นที่ตรวจสอบรถตู้ผิดกฎหมาย ที่มีการดัดแปลงเบาะที่นั่ง ลักไก่ ทำเนียน เขียนข้างรถว่ารับผู้โดยสาร สิบสี่ ที่นั่ง แต่เมื่อเข้าไปดูจริงๆ ก็พบภาพคาหนังคาเขาว่าภายในบรรทุกผู้โดยสารไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คน มีทั้งยืนบ้าง นั่งซ้อนตักกันบ้างซึ่งระยะทางที่ผู้โดยสารเหล่านี้ต้องเดินทางก็ไม่ต่ำกว่า ร้อย กิโลเมตร
แล้วจอดแยกตันติด้วยนะคะ
นะ
แยกโรงเรียนตันติอ่ะตรงมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะนะ
ตรงประปานะ
จ้ะ
เออประปาด้วยที่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นอกจากรถตู้คันดังกล่าว ทีมงานได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรถตู้โดยสารป้ายดำเพิ่มเติม เพื่อตรวจสอบความผิดปกติและสภาพที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นรถตู้โดยสาร โดยลองไปตามเส้นทางที่ผู้ชมทางบ้านแจ้งมา คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มุ่งหน้าไปที่อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี พบว่ารถตู้เถื่อนคันนี้มีการดัดแปลงเสริมเบาะนั่งขึ้น จาก สิบสี่ ที่นั่งเป็น สิบเจ็ด ที่นั่ง ซึ่งจะส่งผลให้น้ำหนักในการบรรทุกต้องเกินกว่าที่รถตู้ควรจะรับได้ ตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดอย่างแน่นอนซึ่งน้ำหนักที่มากเช่นนี้ ส่งผลให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่ารถตู้ที่บรรทุกผู้โดยสารเพียง สิบสี่ ที่นั่งอย่างแน่นอน ทีมงานเดินทางไปถึงวินรถตู้เถื่อนดังกล่าว ก็พบว่ารถตู้ทุกคันเป็นรถตู้ป้ายดำที่ไม่มีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง เป็นเพียงรถตู้ส่วนบุคคลที่เอามาสวมรอยใช้ประโยชน์เป็นรถตู้โดยสาร รับส่งผู้โดยสารหาเงินเข้ากระเป๋า โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยเฉพาะในยามที่เกิดอุบัติเหตุ ผู้โดยสารที่โดยสารรถตู้ป้ายดำเหล่านี้ จะไม่ได้รับความคุ้มครองจากพรบรถยนต์หรือบริษัทประกันภัยเลย